เจริญพรค่ะ หวัดดียาย ไหว้สาหลวง เฮ้ย มาพันพรือลาที่รอบัตรมาเช้าของหลาน เมาลำเป็นเนี่ย มาแต่ไหนอะโยม ถามอาตมาเหรอ ให้เจริญพ่อหลวงเออ ให้อายุ วัณโณ ไวโร ปกแดง จำไข่ใบ โอ้ นึกว่าเคย ไม่เห็นหลายวันแล้ว ไปไหนอะยาย เห็นไม่ใคร่มาวัด อ๋อ พอดีไปอยู่กรุงเทพฯ ไง แหลงหอยโย้ยรัก ไปทำไรกรุงเทพฯ อะ ไม่ พอดีไปอยู่กับลูกสาวไง ลูกสาวก็ไปสร้างบ้านแล้วก็ไม่มีใครอยู่ไง เออ อ้างกันแรงหอย ไปหลายวันแล้วเหรอ อุ้ย ไปตั้งปีกว่าเนาะ พ่อหลวงไม่รู้เหรอ ไปอยู่กรุงเทพฯ ไปแล้วนะ ลูกสาวก็สร้างบ้านยังหลังใหญ่โตมากเลยอะ อ๋อเหรอ เดือดจี้กันแน่นกันเลยกูแหละ กูเกลียดกันไอ้คนแก่แหลงหอย กูไม่ชอบเลย จริง คนแก่แต่แหลงหอยแล้วมันเกลียดจริง อ๋อเหรอ ไอ้บาทหลวงนี่กันนี่ แล้วมึงไปเกลียดไรก็ละ กูไม่ชอบไง อ้าว มันก็หอย ไปอยู่กับลูกสาว กาไปอยู่ตั้งหลายวันแล้ว ไปตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วที่ไม่ได้กลับมาพ่อท่านเลยอะ อ๋อ ลูกสาวทำไรกรุงเทพฯ อะ ไม่ ไปอยู่ดูแลลูก พอดีไปได้แฟนเป็นฝรั่งไง อ๋อ ลูกเขยเป็นฝรั่ง อ๋อ ลูกสาวคนไหน ใช่ ที่ได้กับ สจ. ตาใน ปลาป้งแดงๆ กัน ตาในป้ง ปลาเกยปลาป้ง มัน สจ. ป้งมัน ตาในนั้นลูกเขยเติ้นกาลูกกันแล้วแต่ว่า ไปได้กับหรั่งแล้ว อ๋อ อยู่ไหนอะลูกเขย ลูกเขยอยู่ประเทศนอก ประเทศไหนอะ ประเทศที่ว่าอูน้ำติดเบ็ดนั้น ประเทศอูน้ำติดเบ็ด ประเทศไหนอะ สวีเดน ไซต้องวีเดนนะ ไม่โซ่ปลอดไง วีไอเด่นไปเลยทำใจลงบนไก่ อ้าว จำไก่ใบ ลูกก้อยมาบางไตบางไม้บางเนี่ยอุ้ยตั้ง2 ปีแล้วไม่ได้กลับเลยอ่ะ พอดีจะกลับปีนี้แต่ว่าเจ้านายก็ไม่ให้กลับ ใจไม่ให้กลับอ่ะยังไปกลางก็ ใจไอ้เปียกไม่ให้กลับ บาจุน ขอแกงวัวสักตัวสักตัว ขอข้าวถ้วยสักถุงพลาสติก เอามาอุ่นจะใส่ไว้ในติ๊ก ไปกินแต่ตวน โอ้แม่ครัวว่าล้างถ้วยเม็ดแล้ว
ไอ้ร้อย บ้าไปแล้วกูเลยนะ ไอ้ร้อยนั่นนะ
ไม่รู้นกกันนี่
มานี่มาเดินทางกันมาตรงนี้
โดยกล่าวโดยกระหม่อมนายเถงก็กราบต่อความเคารพถวายบังคมม่อมพอที่เคารพพระเจ้าค่ะ
วันนี้มึงจะต้องนำไอ้หนูนุ้ยถึงเป็นเจ้าบ่าวจำลอง ไปแต่งงานกับลูกไปกูนะเดินทางวันนี้เลย
ครับ
ตึงขามันรถพร้อมแล้วไหมการเดินทางกันมาก
คอยเบิกแต่เจ้าบ่าวก่อนประคมพึ่งตกเบอร์
หอนนี้มึงตกเบอร์ไอ้หนูนุ้ย
ครับ
ตกหวดไหนอ่ะ
524
อ๋อได้เล็กมาแต่ไหนมา
เมียบอกให้กับ คนเมียมึงบอกเบอร์นู่นนะมันไม่ใจบอกเบอร์มันด่ากูดิแต่ว่า กูแค่เป็นเล็ก
อ๋อ
ด่าด่ากูของกูยังกูไม่กล้าตัดกูขี้กรานนี่ ถึงเมียด่าแล้ว แกงก็แล้ววังนี้ยังไม่ตัดแล้วนะมึงนะไอ้ห่าตัดซ่องเวนซี่แล้วนะไอ้ห่า 524ตัวรอยเนื้อหึง โตกเลยโตกคนดวงดีโตกเป็น คิดแล้วพอโตกเบอร์ปั๊บพี่น้องมากันเต็มบ้าน มันไม่ละกูใกล้เม่นเคยหล่อมาสักเจ้านึง พอโตกเบอร์ลุยเม็ด เพื่อนมาเลยตำเพื่อไปเจอเหล้าแล้วเพื่อนว่าเจอเหล้ากินมั้งอะโบโตกเบอร์ว่ะ กูไปเจนเบียร์มาจ้ำลัง แต่ใจไม่จืดสดแต่ตังไม่ใจได้รักบาตี้เจ้ามือไม่ใจให้ตี้ทุกวันเย็น เพื่อนว่าไปเจนเบียร์ก็ไปเจนมาจ้ำลังกู ป้ามาน้องมุ่งพอตีเข้าขึงมันแก่ตีทิพแล้วอันเนอหนังได้ร้อนมันก่อร้องเพลงกัน ใจนางละมันดังตั้งรอดจังกดนี่จังกดนี่จุดกระเดกระเดเพลงไอ้ร้อยเพลงคนเมาวะ
อ๋อ
นั่งร้องเพลงกันปัก พอจักเดียวรถมาเบรกหน้าบ้านเสียงดังเฮียต้ม เด็กมาอยากกูลุงนุ้ยลงไปแล้วหน้าบ้านรถจนตั้งไว้จับหนึ่งแล้วหน้าบ้านเตินโด กูว่าก็อย่าลกตายหน้าบ้านเราใจ้ามือเบอร์วะ โอ้ เป็นลมเลยกูแหละ เห็นไหม มันซื้อมา 20 ปี เพิ่งถูกวันนี้ เจ้ามือตายโหงกว่าหลาม ค่าเบี้ยสามลังเซ็นตั้งเพชรอยู่เลย โอ้ ซวยตาย ทำไรก็ไม่ขึ้นเลย ซวย ซวยจริง หันกันนี่ขี่รถมาเล่นแต่บ้านช่อง หันมาบ้านช่องบอกปันไอ้ตำปันนาราตรงนั้น มันไปเห็นกลางถนนว่าไม่รู้แว่นใครโชว์เล่นตั้งอยู่แล้ว ว่าหน้าต้องเล่แบนเล่นตั้งอยู่เรียม พอจ้าเลี้ยวกลับไปห้อง ก็แล้วอะ เปลือกลูกเนียง อ๋อ แม่มโตก็เล่เนียง ไม่ใช่เล่แบนกันนะ โอ้ นั่นเออ ซวยจริง วังนี้เราซวย หันวันนั้นไปบ้านดอนคืนนั้น ดึกแล้วแต่เดิน ดึกแล้ว เออ ดึกแล้วแต่เดิน ถึงอีสาวนั้นมาเรียกกู พี่ขา พี่ขา แหลงปลอ กูเหยียบตีนมัน อ๋อ มันว่าเอาขาออก เออ พี่ไปไหนอะ กว่าไม่มีที่ไป โรคก็ยัง คือมันแบบมันไม่มีเวลาให้กับเพื่อนเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม แบบ คือเมื่อก่อนเรามีไรหรอก ได้ก็ต้องเปย์อะ ไปไหนก็ไปด้วยกัน ลุงก็เอาใช่ไหม แต่ว่าคือคนที่มีครอบครัวบางทีมันแบบ มันพูดยากอะ ไรเลย บ้าปะละเราเลย ไม่ คือก็เป็นห่วงเท่งไง เท่งต้องดูแลตัวเองดีๆ นะ เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับเท่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ คือแบบบางครั้งครอบครัวมันก็สำคัญอะ แบบมันพูดยากใช่ปะ ไอ้ไรไม่รู้ บ้าปะแล้ว ที่ได้เมียก็เงาค่อยว่าไร สาวงามหัวอิฐหน้าปิดชวนมอง พี่มาเที่ยวต้อง หลงมองสาวลาดหัวอิฐ เพียงตาสบตา แม่ค้าเอาหัวมันมานิด แอบรักจอมโตมาดูลูกมิตร ห้ามปิดพี่คิดไม่ปอง ขี้ควันเหลืองเดียนดังเรียนชะนี 3 เดือนแปลงที นารีพี่นี้ยืนจ้อง น้องเป็นแม่ค้า เห็นนางงามเก่งแล้วก็ อยากบอกรักเธอเมื่อเจอได้มอง ข้ามน้ำคลองไรคิดติดคลอง 5 เดือน 10 ปีนี้ ตัวพี่รักเธอ
สวัสดีเลยค่ะ ฉันนี่แม่ม่ายค่ะ ผัวไม่มีค่ะ คนไหนอะคะที่รักน้อง คนไหนอะคะ
หนูนุ้ยต้องดูแลตัวเองเยอะๆ นะ คือถ้าได้เมียแบบนี้อะ เราก็ไม่กล้าก้าวก่ายใช่ปะ คือมันเป็นเรื่องของครอบครัวไง มันพูดยากอะ
คนไหนอะกะที่รักน้อง สัญญาแล้วต้องเอานะครับ เพราะฉันเสียค่านายหน้ามาทีหนึ่งแล้วค่ะ คนไหนอะกะที่รักน้อง ใส่ไปแลกเลยอะกะ
ไงเท่งมึงเอาที แล้วเอาทีหรือว่าแควนมึง
แล้วว่ากูใครอดวะเนี่ย
รักเมียไหมอะกะ คนไหนอะกะที่ชื่อหนูนุ้ย ที่รถเครื่องหนูไปบอกกันกะ ที่ชื่อหนูนุ้ยคนไหนอะกะ พี่ชื่อไรอะกะ
ผมชื่อเท่งครับ เอ๊ะ เท่งกันกู เอ๊ะ เท่งกันกู
มึงให้กูยืมก่อนเลย กูขอให้รับต่อเรื่อง
อะไรยืมพรือบาละ
คนไหนอะกะ แควนน้องคนไหนอะกะ คนหลังนั้นชื่อไรกะ
พ่อเท่งครับ
พี่เท่งอะกะ
ครับ
เท่งมีเมียแล้วไหมอะกะ
แต่เมียผมเพิ่งตายนี่ครับ พอดีมันเป็นเอดส์ครับ นี่ผมก็ติดเอดส์เมียมาเหมือน นี่หมอว่าผมอยู่ได้ไม่เกิน 3 เดือน
ผมก็ใกล้
ไม่ใกล้ไรนี่ ใกล้แต่มึงแข็งแรง
อ๋อ คนนี้อะกะที่ว่าชื่อหนูนุ้ยกะ
ครับ อันนี้แควนน้องที่ชื่อหนูนุ้ย
อ๋อ ทูนหัว
อย่าทูนหัวหน่อย ทูนหัวเดี๋ยวคอหักเด็ดขาด แต่อีนี่ทูนหัวคอหักจริง
พี่นุ้ยกะ พี่ไม่คุยกับเมียเลยอะกะ นุ้ยกะ รักเมียไหมอะ
รักค่ะ
พาน้องไปเที่ยวบ้านพี่มั่งเถอะกะ น้องอยากไปเยี่ยมแม่กะ พาน้องไปเยี่ยมแม่พี่มั่งเถอะกะ
น้องก็ไปให้แม่หายไข้หายดีกันนะน้อง ไปว่างดีแม่จกได้ห้องบน
แม่เอ้ย นี่อะกะแควนน้อง ฉันต้องการได้ผัวที่ดีๆ พันนี้สักคนเลยกะ นะกะ
ไปเอามาผ่อนๆ หน่อยไป นักอู้แก่ตาย
ไปกะ ไปนอน
นอนไหนอะ
นอนไหนอะ ได้เมียแล้วนอนไหนอะ นอนบ้านเมีย แหลงไม่รู้ความกูตบตายโหงเออ เธอนั้นเชื่อเพื่อนจนบ้าพอแล้ว คนหน้าเปรตๆ เหมือนไอ้เท่งไม่ต้องคบกะ คนเราคบเพื่อนต้องแลกันกะ เพื่อนกิน อย่าคบกะ ต้องคบเพื่อนที่อยู่กันได้กะ หน้าเปรตๆ แบบนั้นจะไม่ให้คบ ได้กับฉันแหละจะได้เลิกคบเลย คนอุบาทว์มันจะไม่ชอบกะ
เอาหน่อยตังค์ 300 วันอ่านจบมึงกูไม่ได้ไปหนูนะ เมียดอนเหลือเกิน
ไปนอน
น้องไปรักเรามีก็สาวไปรอแล้ว
ตายได้เลย
ไม่ได้แล้วพี่วะ
ตกใจขี้เล็ดแล้วเพื่อนกูเดียว
ตอนเดียวไปถึงบ้านปีก็กระวง นักกากระวงเลยกวาดบ้านให้เรียบร้อย ไปถึงบ้านเลยกวาดบ้านให้เรียบร้อยกวาดใยแมงมุมกะ ซักเสื้อผ้าถูบ้านให้เรียบร้อยล้างถ้วยล้างจานให้เรียบร้อยขัดห้องน้ำให้เรียบร้อย ไม่งั้นจะไม่ให้นอน ขัดห้องน้ำเสร็จแล้วซักผ้าเสร็จแล้วล้างขวดนมลูกเสร็จแล้วเข้านอน ในห้องฉันซื้อนุ่นมา 20 สอบแล้วกะแต่ยังไม่ได้จุกทีกะเลือกลูกในนุ่นออกให้หมดเสร็จแล้วก็จุกนุ่น จุกนุ่นเสร็จแล้วเย็บ เย็บแล้วค่อยนอนกะ
เด้ง
ใช่
มึงซื้อค่าแควให้กู 20
ใช่
กูไม่รอได้นอนฟ้าเลย
มันให้ไปจุกนุ่นอยู่ลูก ผมได้ดูแลเพื่อนกู เหตุตึงลูกสาวที่ได้ผัวฝรั่งไปอยู่ไหนแล้วของนายปราบ
ลูกสาวอยู่ประเทศอิสตีเลียครับ
อิสตีเลียนอาแต่เปรต